มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับ ให้น้องมรณีได้เด้งเล่นก่อน <laughs> ชอบอะ โอเค Abyss รอบนี้นะครับก็ จะว่าไงดีอะ เป็นการสังหารหมู่ชาวนัตลาและซอเรียนที่น่ารักทั้งหลาย <laughs> คือต้องบอกเลยว่าห้อง เก้าสิบ สิบเอ็ด ใช้ ทีมเดิมหมดเลยได้ ถ้าคุณเซตทีมดีๆนะครับตั้งแต่ เก้าสิบ สิบเอ็ด เลย แล้วก็ buff รอบนี้เนี่ยจะเป็น buff ที่เกี่ยวกับ สถานะพร พรวิญญาณราตรีนะครับก็ ก็คือตัวนัตลานนั่นแหละซึ่ง ก็ก็มีแค่มรณีตอนนี้กับคินิชเออคินิชเพิ่งเข้านะครับก็จริงๆผมอัดคลิปนี้ก่อนที่คินิชจะเข้าแล้วก็ จริงๆผมก็ไม่มีแผนจะเปิดด้วยดังนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรตัวคินิชเนาะแต่เอาห้องชั้น สิบสอง ผมจะใช้มรณีนะครับมรณีอยู่ห้องบนแล้วก็อาริคิโนอยู่ห้องล่าง ดี พี เอส หลักผมจะมีแค่นี้ แต่ห้อง เก้าสิบ สิบเอ็ด เนี่ย ดี พี เอส หลักจะเป็น เอมิลี่นะครับเอมิลี่กับ เซียงหลิงนะครับก็ไฟ ใช้ไฟกับไม้เอามาเผานะครับห้องบน นะฮะ แล้วดู monster ดิโคตรน่ารัก <laughs> ทำกับเราได้ยังไงวะเนี่ยแม่งเอ้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา คืออย่างนี้ผมผมบอกเลยนะว่าห้อง เก้าสิบ สิบเอ็ด เนี่ยผมอาจจะไม่พากอะไรเยอะละเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ skip ไปที่ห้อง สิบสอง แล้วก็กลับมาพูดอีกรอบนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงการเลือกตัวละครนิดหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปถึง สิบสอง เลยส่วนใครจะนั่งดู เก้าสิบ สิบเอ็ด ผมเล่นยังไงก็ดูได้เลยแต่ว่าผมอาจจะไม่พูดอะไรละนะฮะเพราะว่าขี้เกียจเพราะว่ามันมันแทบจะเหมือนกันเลยอ่ะแทบแทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลย มันจะต่างกันจริงๆก็แค่ห้องล่างซึ่ง เอ่อถ้าคุณ ดี พี เอส เช็คถึงอ่ะ ดี พี เอส เก่งๆสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้อ่ะเออใส่ไปเลยเว้ยคือรอบนี้ผมมองว่า เก้าสิบ สิบเอ็ด ไม่ยากอืมดังนั้น ก็ ใครมีอะไร ตัวไหน ดี พี เอส เก่งๆก็ซัดไปเลยนะครับ เอ่อแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า monster นันลาเนี่ยมันจะมี อย่างหนึ่งที่ผม สังเกตได้คือ มันยังไม่มีธาตุไฟ นึกออกใช่ไหมอย่างพวกซอเรียนเนี่ยมันจะมีน้ำ หินแล้วก็ไม้อ่ะ แล้วก็แม้แต่วายอบไอตัวไอ monster ที่เป็นวายอบอ่ะมันก็ยังมีไม้หินแล้วก็เอ่อน้ำมันยังไม่มีธาตุไฟเว้ยดังนั้นเนี่ย เราเอาธาตุไฟไปเล่นได้สบายๆเลย นะอ่ะเนี่ยก็วิธีเล่นง่ายๆผม <laughs> เห็นน้องๆแล้วแม่ง สงสารว่ะ อ่ะก็เล่นประมาณนี้ก็คือเล่นไฟกับไม้นะครับห้องบนแล้วก็เนี่ยจบละส่วนห้องล่างเนี่ยเอ่อก็ แล้วแต่ใครมี ดี พี เอส แบบไหนอย่างที่บอกเล่นไปเลยอ่ะแต่มันจะมีมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งมั้งที่มี monster ที่เป็นไอไอตัวน้ำอ่ะเออดังนั้นก็ ก็ก็ธาตุไฟก็ซัดเรียบเหมือนกันแหละนะดังนั้นก็ จริงๆใครมี ดี พี เอส ไฟเก่งๆ ผมว่ารอบนี้โยอิมิยะก็เล่นได้ด้วยซ้ำเพราะว่า monster ห้องล่างอ่ะไม่เยอะ มีมาเป็นตัวใหญ่ๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าใครมีเป็นโยอิมิยะหยันเฟยอะไรเงี้ยคือเป็นธาตุธาตุไฟ ดี พี เอส อ่ะหรือดีลุกก็ได้เออดีไม่ดีผมว่าดีลุกรอบนี้เล่นได้ เออถ้าจะให้ buff ดีหน่อยก็เอาดีลุกมาเล่นกับ เจ้าบังวนเมคาก็ได้เนาะ มันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะประมาณนี้อ่ะแต่ผมจะเล่นของผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้ นะเพราะว่าผมขี้เกียจคิดนะครับดังนั้น main ดี พี เอส ผมอ่ะจะเป็นอเลคิโนนะครับ ยาวๆเลยด้วยอเลคิโนเนี่ยแล้วก็ ตัว อะไรอ่ะ ห้องอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นให้เดเซียยืนค้ำ ก็คือเหมือนเป็นตัวแท้งแล้วก็ให้เอมิลี่แปะไม้คาซึฮะเอามารวบ อ่าแล้วก็เบนเน็ตเอามา buff attack แค่นั้นเลย เอาจริงๆแค่นี้ก็เละเทะหมดแล้วอะมอนอะ <laughs> คือ อย่างที่ผมบอกนะห้องเก้าสิบ สิบเอ็ดไม่ไม่มีอะไรมากจริงนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวปล่อยให้ดูไปเพลินๆแล้วนะครับอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีห้องสิบสองนะครับใครอยากดูห้องไหนก็ไปกดดูได้นะครับส่วน หลังจากนี้เนี่ยผมจะปล่อยเพลินๆแล้วนะฮะโอเคตามสบายทุกคนชวบ
清掃を開始します。
雲が借りなくと。ここであんたを潰す。風の行く先を。
福育の語り。
雨描きがたし歌よに。
終わりね。撤収。かか
星のご加護を怖がらないで。
風の赴くままに。
再構成します。
全力攻撃だ。燃えろ。もみちがを散らまく惜しみ。風の行く先を耐えられるか。
お前は立派な相手だ。
久々の獲物だ。
鷹よ、
この件は分かる。
砂塵を起こせ。
完成。
痛がっちゃいない。
逃げられると思うな。
風の赴くままに。
管理します。
みんながそばにいてくれるわ。マイ、せっは雲が借りなく。
霧となって散りなさい。
はあ、ここであんたを潰す。
どの目が出るかしら。かかれ。
極寒、私の命。
風を知れ。
清掃を開始します。
みんなは俺が守る。もみちがを散らまく。
我の光を。
耐えられるかな。
お前は
やるか。
再構成します。
全力攻撃だ。くらえ。
福育の語り。
雲が借りなく。
この剣はわかるかい？
糸よ、工作せよ。捕まえた。
呼びかけに応える星。
風の行く先を。燃えろ。みんなは俺が守る。
ここであんたを潰す。
風の赴くままに。
管理します。
もみち葉を散らま
霧となって散りなさい。
みんながそばにいてくれれば。風の行く先を。
耐えられるかな。
怖がらないで。完成。
かかれ。どの目が出るか。
権限。
極寒、私の意の。
股間奥義、この剣はわかるかい？
痛がっちゃ嫌よ。終わりね。
風の赴くままに。
再構成します。
みんなは俺が守る。風の雲の
我の光。
それ。
やっと。
冒険だ冒険。み
不育の語り。
風よ。
興ざめさせないで。
貫く雨描きがたし、歌よ錦となれ。
怖がらないで。邪魔しないで。
捕まえた。ふっ、どの目が出るかしら。
いや、却下す。左右ルコ、この件はわかるかい？
かかれ。
星のご加護を。
มาห้อง สิบสอง นะครับ ชั้น สิบสอง พูดผิด <laughs> ห้องนี้เนี่ยห้องบนเป็น monster ที่ มีฟาตุยไฟด้วยนะครับ แล้วก็บอสห้องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไอ้เจ้า ไอ้เจ้าน้องอ้วนตัวใหม่ที่เป็นบอสน่ะเออแล้วก็ห้องล่างเนี่ยจะมี monster ที่เป็นไอ้ตัวธาตุน้ำของฟอนเทนเนาะซึ่งแค่นั้นแหละ อืมแล้วก็ด้วยความที่มันมี buff พรราตรีวิญญาณเนี่ยผมก็เลย ห้องบนผมจะใช้เป็นโมลนีนะครับโมลนีแล้วก็เอาไฟมาแปะเอาไฟมาเผานะแล้วก็ห้องล่างเป็นอาริคิโนแบบเอ่อ overload นะครับใช้ตัวเชฟรูทเป็นตัว buff นะอ่ะอธิบายทีมคร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ห้องโมลนีเนี่ยผมจะเอาเอมิลี่ไปแล้วก็เอาเป็นเซียงหลิงเบเน็ตนะครับใครไม่มีเอมิลี่ก็เอา นาฮิดะได้ หรือตัวไม้ ไม้ที่แปะดีๆสักตัวนะครับ อ่าแล้วก็เซียงหลิงเบเน็ตไปเลยจบๆ damage ถึงแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีข้อดีด้วยตรงที่เซียงหลิงเบเน็ตไปด้วยกัน แล้วก็เอาโมลนีต่อให้โมลนีเนี่ยมันจะเป็น downtime ของเขาก็ยังทำ damage ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะห้องล่างเนี่ยผมจะเป็นอาริคิโนเปโตแล้วก็ฟิชแล้วก็เชฟรูสนะครับเอามา buff ธาตุไฟกับไฟฟ้านะอ่ะเริ่มมานะครับ จริงๆเอาเอมิลี่หรือใครก่อนก็ได้อ่ะทำให้มันติดเผาไหม้ไปก่อนแล้วก็วางพื้นไปเลยนะครับอ่ะ แล้วก็เปิดซิงหลิงบนพื้นเบเน็ตปกติ
我に光を。
อันนี้จริงๆต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ให้สังเกตว่าไอ้ผมเนี่ยก็เล่นแบบรีบร้อนเหมือนกันนะ อ่ะเรียบร้อย wave แรกไปหมดละ แล้วก็ขึ้นขี่ขึ้นบอร์ด แล้วก็ฉกไปหนึ่งที มันกลางโล่ก่อนอ่ะเมื่อกี้จังหวะโคตรแย่นะครับ ไอ้ฟาตุยไฟแม่งกลางโล่ก่อนแล้วอ่ะแต่ตัวน้ำแข็งเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเราออกเอ่อแปะไฟได้รัวๆเลย อ่ะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะแนะนำอย่างหนึ่งเป็นใครดีมี ดี พี เอส น้ำอย่างชายหรือว่า อจริงๆอายาโตะหรือว่าแบบนิวิเลตก็จบได้แล้วนะห้องเนี้ย เออแล้วก็เออระวังนิดนึงไอ้ฟาตุยน้ำแข็งถ้ามันตายมันจะทิ้งพื้นพื้นน้ำแข็งไว้อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ถ้ายืนอยู่ข้างนอกได้แล้วฆ่ามันได้ก็ทำนะฮะ เมื่อกี้เห็นไหม
福育の語り。
มันจะเป็น mechanic เหมือนไอ้ ไอ้ฟาตุยสามตัวที่เราเจอข้างนอกในนันลานนะครับอืมที่เป็นระดับบอสสามตัวนะฮะอันนั้นแหละมันเป็น mechanic คล้ายๆกัน นะอ่ะประมาณนี้ ห้องเอ่อ ห้องแรกยังไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า เลเวลมันยังเฉยๆอยู่ ห้องห้องแรกชั้นบนเฉยๆมอนไม่เยอะเลือดไม่หนักมากอ่ะ ชั้นล่างนี้จะมีแต่หุ่นยนต์นะครับห้องล่างจะมีแต่หุ่นยนต์ก็ เอ่อถ้าไม่ถนัดก็สอยปีกมันก็ได้แต่ผมเฉยๆผมเอาไอเลกิโนมาค่อนข้างมั่นใจว่า damage ถึงดังนั้นก็เลย ซัดรัวๆเลยนะครับปาดหางมันให้หางกระจุยอ่ะแล้วก็เอเรไม เจ เจแมงป่องนะครับก็เรียกลูกน้องออกมาแล้วแต่ว่า อันนี้เฉยๆอ่ะพูดตรงๆนะไม่ไม่กลัวเท่ากับไอ้ห้องที่แบบประเภทที่แบบว่ามีมอนเยอะแล้วเกิดทีละ wave แล้วเกิดกระจายกันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ค่อยชอบแต่อันนี้มาแบบมาเป็นตัวตัวอันนี้โอเคเล่นไม่ยากอืมเราก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัว
影のカラスが。
อ่ะ นี่เวลาเหลือตั้งนาทีหนึ่งสบายๆเนาะห้องล่าง
これは必要な武力だ。
ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆนู่นนี่นั่นไปนะพยายามเลี้ยงเลี้ยง ulti เอออย่าลืมเก็บ ulti ไว้ห้องถัดไปอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่า ด้วยความที่ห้องแรกๆมันยังไม่ยากเนาะอ่ะห้องที่สองแล้ว ประมาณนี้นะฮะ เออผมค่อนข้างรู้สึกผมไม่แน่ใจนะว่าคนกดมรณีเยอะไหมแต่คิดว่าไม่ได้เยอะมากเพราะว่าด้วยความที่
再構成します。
play style มันแบบว่า เออ มันมันไม่ค่อยมันเอาง่ายๆมันคือมันเล่นยากอะแล้วมันซับซ้อนประมาณหนึ่ง อ่ะนี่นี่นี่ มันจะมีวิธีอยู่ก็คือถ้ามีมรณี downtime อยู่แต่ว่ามีกงจักรเซียงหลิงปั่นอยู่ครับเอามรณีเนี่ย ตีธรรมดาไปก็ได้ไว้แปะ แปะน้ำแข็งสู้กับเซียงหลิงถึงมันจะสู้ไม่ได้ก็เถอะแต่อย่างน้อยเนี่ย เออทำให้มันเกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆอ่ะระหว่างที่มรณีขี่ฉลามไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามรณีเขาจะมี downtime ค่อนข้างเยอะถ้าไม่ได้อยู่ในนัดลานเว้ยอันนี้อันนี้เป็นข้อเสียเลยนะเว้ย
福育の語り。
ซึ่งเอ่อแต่แต่ด้วยความที่มรณีเขามี damage ที่ก้อนที่แบบใหญ่มากๆอ่ะมันก็เลยแบบเออมันมันก็ทดแทนได้กันในใน downtime ที่เขาหายไปอ่ะเนี่ยบึ้มไปอ่ะคือเลขแสนเนี่ยสำหรับมูลณีคือเลขปกติปกติเลยอ่ะ แสนสองแสนนี่คือถ้าถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่ใช่แล้วอ่ะ อันนี้คือผิดปกตินะครับ คือ damage มูลณีมันแรงมากจนแบบว่า มันต่อให้เขาไม่ได้ขี่ฉลามไปสัก ไม่กี่วิอ่ะหกวิอ่ะเออมันก็แบบ damage มันยังทดแทนได้ดังนั้นเนี่ยเอ่อใครมี ตัวอื่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือไอ้ชายนะครับทาทาเกลียเนี่ยเอ่อเล่นได้แน่ๆผมคิดว่าเล่นผ่านไม่ยากด้วย ก็เล่นทีม National เอ่อระเหยไปเลยนะครับสบายๆนะ อืมผมคิดว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ Abyss รอบนี้ ห้องล่างก็อันนี้ผมใช้อ่าอาร์คิโนเป็น ดี พี เอส นะฮะ ก็เล่นเป็น Overload เปยโตฟิชแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ buff อะไรเลยปะผมซัดแล้วก็รอมากุออกมา แล้วก็แปะ mark ไว้รอ มากุนี่ดีลาแป๊บหนึ่งต้องต้องรอมันลุกก่อนอืม ผมก็ค่อยๆอ่ะแปะ ทำ overload แล้วเอาเชฟรูทออกมายิง โป๊ะอ่ะ แล้วก็ buff เสร็จปั๊บ buff เสร็จเรียบร้อยก็เปิดทุกอย่างแล้วก็สับนะครับ แต่มากุเนี่ยมันจะมีสอง phase อ่ะเนี่ย มันจะมี cap เลือดอยู่ ตรงนี้เนี่ยเราฟันไม่เข้าละรอจังหวะดีๆ แต่ผมเอา ulti กดหลบเลยขี้เกียจขี้เกียจ dash ทำมานั่ง dash แล้ว dash dash พลาดนี่มันจะเดือดร้อนนะฮะ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ถ้าถ้าถ้ามันคือจริงๆมันก็หลบได้อะแต่ถ้าถ้ามั่นใจว่าหลบไม่เป็นหลบไม่เก่งก็ หาตัวที่แบบมี ulti ออกมากดหลบก็ได้เอออย่างเมื่อกี้ผมเอาเชฟรุทมายืนรับ เพราะว่าเชฟรุทมันปั้นเลือดมาอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้อืม คิดว่าไม่ยากนะ รอบนี้ผมผมมองว่า Abyss รอบนี้ไม่ไม่ยากมาก ค่อนข้างค่อนข้างใจดีอ่ะผ่านไปแล้วนะครับ ห้องสอง ห้องสามห้องสุดท้าย ผมรู้สึกว่าบอสตัวเนี้ยไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ามีธาตุไฟคือมันเหมือนบังคับว่าให้เราต้องเอาไฟมาด้วยไอ้เจ้าตัวเนี้ย เออเพื่อที่จะเอามาเผาไอ้อุ้ยนี่เกือบตาย <laughs> ระวังนะ เจอเจอ beam เข้าไปนี่คือ ตัวตัวปลิวเลยนะ เมื่อกี้มูลนีโดนนะครับ แล้วมูลนีคือเป็นเป็นสายเลือดนะ ปั้นเลือดมานั้นนะมูลนี งงจัดเลย อันนี้นี่ระวังนะ ไอเม็ดเนี่ยพยายามเอาไฟเผาให้ได้ก่อน เขาจะได้ เอ่อไม่ไม่โหดสุด
管理します。
เพราะไม่งั้นไม่งั้นเขาจะพ่นสามที อันนี้เขาพ่นแค่ทีเดียวเห็นปะเพราะว่ากินเขากินไปแค่ลูกเดียว อันนี้หลบเออพยายามหลบบ้างนะฮะ ฉลามอ่ะบางทีถ้ามันจำเป็นจริงๆ ไม่ต้องเก็บสาม stack ก็ได้ คือสาม stack ผมเข้าใจว่ามันแรง แต่ว่า ถ้ามันฉุกเฉินมันต้องหลบจริงๆ มันมันก็ต้องหลบอ่ะนึกออกใช่ไหมอันนี้ไอ้ท่านี้น่ารำคาญ ท่านี้ต้องระวัง แล้วก็น่ารำคาญด้วยเพราะว่ามันมันจะไถตัวเองแล้วมันเนี่ยผมผมไม่อยากวิ่งไปหามันเว้ยเพราะว่ามันอยู่นอกวง buff แบนเน็ตเว้ยผมก็เลยแบบเอ๊ะจะตามมันออกไปดีหรือเปล่าวะแต่ก็อ่ะ
霧となって散りなさい。
ก็จะจบแล้วก็เลยปิดปิด job ไป มูลนีฉลามกัดสุดท้ายทีหนึ่งโบ๊ะ ไม่มีธาตุไฟก็ยังแรงนะฮะ ไม่ต้องระเหยก็แรงมูลนีอ่ะเออดังนั้นกดกดไปเหอะนะ อย่าอย่าไปกังวลอะไรมาก มูลนีมันแรงอยู่แล้ว แต่ว่าแน่นอนว่านั่นแหละข้อเสียมันก็มีข้อดีมันก็มีนะครับก็ใครถนัดหรือใครไม่มีก็หาตัวอื่นมาเล่นแทนก็ได้มันไม่มีปัญหาหรอกนะแต่แน่นอนว่าห้องบนอ่ะแนะนำให้ให้มีตัวธาตุไฟด้วยเออไม่งั้นมันจะไม่มีคนเผาไอ้ลูกผลไม้ที่ไอ้เจ้าไอ้น้องอ้วนนั้นมันกินอ่ะเออขอโทษที่ไม่เรียกน้องอ้วนแต่ว่ามันอ้วนจริงอ่ะให้ทำไงอ่ะ <laughs> นะขอเอ่ออ่ะห้องล่าง เป็นบอสตัวเก่าดังนั้นผมคิดว่าไม่มีปัญหานะไอ้ตัวเนี้ย จริงๆเนี่ยไอ้คืออันนี้ผมเล่นแบบมึนๆด้วยนั้นเนี่ยเพราะว่าปกติอ่ะ เอ่อ ผมจำได้ว่าอเลคิโนอ่ะแค่แค่ rotation เดียวมันก็ร่วงแล้ว แล้วก็เข้า phase นี้เลยแล้วก็ set up ใหม่รอเข้าแบบว่ารอเข้าไปสับเนี่ย เปิดทุกอย่างแล้วก็วิ่งเข้าไปสับโบะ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 จบ เรียบร้อย โคตรไวผมบอกเลยแล้วปิดสวยๆด้วย ulti แน่ <laughs> อ่ะผมคิดว่ารอบนี้ไม่ยากรอบนี้ไม่ยากแต่แน่นอนว่าแนะนำว่าต้องมีธาตุไฟไปด้วย ก็เดี๋ยวเอ่อตัวคีนิชมาแล้วก็ เอ่อไอห้องทดลองตัวละครคีนิชอ่ะมันมีโทมาให้ด้วยนะเออดังนั้นตอนที่เล่นน่ะก็จริงๆก็เอาคีนิชโทมาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเออเท่าที่ผมนั่งดูเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ อ่ะประมาณนี้ เอ่อ Abyss รอบนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากพูดตรงๆไม่ไม่รู้สึกว่ายากอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่ายากก็บอกได้นะว่าเออมันยากตรงไหนเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่รอบนี้เออแค่เล่น เล่นทีม National ทั่วๆไปแล้วก็ ดี พี เอส ช่วง End Game หลังๆมันนี้ก็ก็โอเคแล้วนะพวกเอ่ออาร์เคโนจริงๆตัวเนเวียก็ยังเล่นได้อยู่อะไรเงี้ยก็คือตัวตัว phase หลังๆมาแล้วอะ ตัว ดี พี เอส หลังๆมาแล้วอะผมคิดว่ารอดหมด อืมเอ่อนิวินเลตท่านพ่อหรือว่า โมรณีก็ สบายอยู่นี่ขนาดผมเล่นไม่คล่องนะผมพูดตรงๆนะว่าโมรณีเนี่ยตั้งแต่ได้มาก็ยังเล่นไม่คล่องเลยแล้วยังรู้สึกว่า ไม่ค่อยเข้ามือด้วยซ้ำนะ เอ่อพวกพวก sub ดี พี เอส อย่างเย่หลานก็ยังใช้งานได้นะครับ เดเซียเนี่ยค่อนข้างส่วนตัวแล้วผมชอบเล่นแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นชอบเล่นหรือเปล่านะแต่ผมชอบเล่น แค่เอามากดวาง skill ธาตุก็มันแล้วอะ เออแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ถนัดแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมีทีมอะไรแต่เอาเป็นว่า รอบนี้ถ้านึกอะไรไม่ออกห้องบน National ไปเลย National แล้วเอา ดี พี เอส เป็นธาตุน้ำหรือแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ถนัดเออไม่ไม่ได้อยากจะบังคับ National อะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็ National ได้เออเนี่ยแก๊งเซียงหลิงซิงชิวเบนเน็ตสามคนเนี้ยแล้วก็เติม ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งก็ก็จบได้แล้วห้องบนส่วนห้องล่างก็เป็นทีม ดี พี เอส สำรองคุณอะ ดี พี เอส ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สำรองอาจจะเป็นตัวหลักก็ได้เอออย่าง ท่านพ่อนิวิเลตนู่นนี่นั่นเอ่อคอลินก็ได้เออคอจริงๆคอลินก็เล่นได้รอบเนี้ย ไม่ยากเลยด้วยเออผมคิดว่ารอบนี้สบายๆเนาะไม่ ไม่น่าจะมีอะไรมากเออ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วล่ะ <laughs> จริงๆคลิปมันต้องจบไปแล้วนะตั้งแต่ตอนที่ผมเปิดไอเทมตัวละครให้ดูเนี่ยเออดังนั้นก็ เอ่อคิดว่าไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ รอบนี้รอบนี้ค่อนข้างชิล เออก็เหมือนกับเขาใจดีแล้วก็เหมือนกับ เอ๊ะเหมือนกูนึกอะไรไม่ออกอะก็เอาห้องเก้าสิบ สิบเอ็ดแม่งใส่ซอเลียนให้หมดเลยแล้วก็ใส่นันลานมา แม่ง คือเหมือนกันเดะสามห้องสามชั้นน่ะนะ อ่ะงั้นเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้เนาะก็ คิดคิดว่าคิดว่า Abyss รอบนี้เหมือนจะชิลค่อนข้างชิลเลยเนาะดังนั้นก็ อาจจะให้ให้เวลาเราไปเล่นเกมอื่นละมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เอาเป็นว่าผมก็ไปเล่นเกมอื่นแล้วกันนะเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ผม JIMPENTO บ๊ายบาย สวัสดีครับ